สงกรานต์นี้ท่านไปไหนคะสำหรับพวกเรา
ก็มีหลายที่ฮะ แล้วก็เห็นว่าจะมีถนนสายข้าวที่จะกลับสู่บ้านแต่ละภูมิลำเนา
ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ มีมากถึงตอนนี้นะคะ มีมากถึงสิบห้า
สิบห้าถนน
ถนนค่ะ เริ่มจากลองดูนะคะ
กรุงเทพ
เราจะเริ่มดู เริ่มจากกรุงเทพนะคะ
กรุงเทพถนนข้าวสาร
ว่า เราจะสามารถไปสนุกได้ที่ไหน
อืม
ข้าวสาร
กรุงเทพ
ข้าวยำ
ปัตตานี
ข้าวหลาม
ชลบุรี
ข้าวสุก
อ่างทอง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เอ๊ะข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว อ๋อ ขอนแก่น มีโพยฮะมีโพย
ไม่คุ้นเลยเหรอคะ ข้าวเหนียวเนี่ย
รู้สึกว่าจะ
น้อง Nity ไม่คุ้นเลยเหรอคะ
จะคุ้นไปทางเอ่อหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ มีนะคะ ข้าวหอมมะลิที่ไหนคะ
อ่าร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนี่ย นครพนม
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกอุดรครับ
ค่ะ ข้าวแช่
ข้าวแช่ปทุมธานี
ค่ะ ใกล้บ้านพี่เลยค่ะ
อ๋อคนของ
ข้าวก่ำ
ข้าวข้าวกำเนี่ยกาฬสินธุ์ครับ
ข้าวทิพย์
ข้าวทิพย์จันทบุรี
ข้าวแตน
น่านครับ
ค่ะ จริงๆ ข้าวแตน ถ้าทางภาษาทางเหนือเขาจะเรียกว่าข้าวแตนนะคะ
ข้าวแตน
ค่ะ
อ๋อ
ข้าวลอดช่อง
ข้าวลอดช่องนี่ยโสธรครับ
ค่ะ ข้าวหาง
อ่าข้าวหางหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ ส่วนมหาสารคามนะคะ ข้าวอะไรคะ
ความข้าวเม่าครับ
ค่ะก็เป็นสิบห้า
ก็เป็นถนน ถนน สิบห้าถนนที่น่าเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ
ค่ะ เราจะได้ไปเปียกชุ่มฉ่ำ
ใช่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราอยากจะแนะนำอ่าแฟนๆในชั้นสุดว่าถ้ามีเวลาใกล้ๆจังหวัดไหนที่เขาจัดแล้วก็ไปร่วมสนุกไปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะสนุก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนน้อง Nity จะไปไหนคะ
เนี่ยก็ว่าจะกรุงเทพเนี่ยแต่เขามีอะไรนะผ้าขาวม้าอะไรนะงานผ้าขาวม้าอะไร
อ๋อค่ะ งานผ้าขาวม้าโลกค่ะ แถวสยามนะคะ ถ้าแต่ละท่านพกพาผ้าขาวม้า แล้วยิ่งคนไหนนะคะ ผูกไปด้วย พันไปด้วย จะได้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โหนี่ผม
ทางผู้จัดงานเขาว่าอย่างนั้นนะคะค่ะ
ผมอยากได้นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ น้องใส่จากบ้านเลยก็ได้ค่ะ
อือหือจะขึ้นรถเมล์ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย
ครับกลับไปก็รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพงขอพรนะครับก็ขอให้มีความสุขร่มเย็น
ค่ะ ค่ะ
กลับมาทำงานหรืออยู่หรืออะไรอยู่ต่างจังหวัดก็ขอให้สงบสุขร่มรื่นครับ
ค่ะ ค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะ